สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel ครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้านะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีเสียงตัดหญ้าหน่อยครับ หญ้าก็เลยจะสั้นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ยี่ห้อสนับสนุนนะครับแล้วก็เนี่ยครับ Forty Golf นะครับ ก็เขาก็จะขายไม้กอล์ฟแล้วก็มีการซ่อมไม้กอล์ฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปตีกันเลยวันนี้นะครับผมก็จะมาตีเอ่อห้าสิบถึงเจ็ดสิบหลาเวลาเราตีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราตีดีใช่ไหมเราก็จะพัตต์ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีแบบขอบๆแบบต้องพัตต์ไกลๆมันก็จะแบบพัตต์ยากเนี่ยครับนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาซ้อมก่อน อันนี้ผมจะใช้เอ่อ pitching ในการตีไปธงแดงระยะห้าสิบหลานะครับธงแดง เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซ้อมกันเลยนะครับ ระยะเราจะเอาธงแดงก่อนนะครับ แล้วก็หน้าต้องนิ่งแล้วก็ใช้ไหล่ กับ เอ่อตัวในการหมุนตัวแล้วก็ แบบตีนะครับอย่าใช้ข้อมือพลิกอย่างเงี้ยอย่าใช้ข้อมือตีอย่างเงี้ยนะครับ ผิดดูกันนะครับว่าจะออนกี่ลูก ออนหนึ่งครับ ออนสองครับ ออนสามครับ ออนสี่ครับ สุดท้ายจะออนไหม สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตีได้หลายฐานแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาวอร์มด้วยเหล็กเจ็ดสักสามลูกไปสักสี่ลูกนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ขอไปพักกินน้ำก่อนนะครับ ก่อน ก่อนที่เราจะมาสวัสดีกัน มาเอา driver สักลูกหน่อยครับ อันนี้หัวไม้หนึ่งนะครับ ตีผมจะตีบนที อ่าสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดให้หมด แล้วสำหรับนี้ครับต้องก็ต้องขอตัว บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอตีต่อแล้วนะครับ โอ้โห driver นี่ไม้ยาวจริงๆเลยครับเนี่ย